โอม โอละนอ ความคิดถึงความคิดฮอด การรอคอยเป็นสิ่งสำคัญเด้อท่านพี่น้อง โอละนอ สวยแล้ว และแม่นว่าฟังคำเว้าคือดังสิกืนกิน บาดใจขมคือกอฮ้อไผสิเหลียวเห็นหู ไกลแต่ทางเมื่อบ้านไปไร่นาสวน ไกลแต่ทางหมู่มวลผู้ไปขายคา ว่าจาเว้าของเฮาอย่าได้ห่างแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าอย่าห่างกัน และแม่นว่าน้อนายหอมดอกจิกคิดฮอดบ้านหลัง หอมดอกฮังคิดฮอดบ้านเก่า หอมดอกปุ่มเป่าคือสิเฒ่าละบ่เป็น เอาหานี่ความฮักบ่ฝันความฝันสังมาเกี่ยว บ่ได้ตั๋วอำเว้าฝันเห็นเจ้าคู่คืน นอนหลับแล้วหูได้ยินสะดุ้งตื่น นอนหลับแล้วหูได้ยินสะดุ้งตื่น คิดว่าแม่นตูน้องทองลำลำถึง น้องเนืองล้นขนมาบ่มีเหือด นับมือหนักหน่วงหนาหลายตื้อตืมเติม คิดต่อเจ้าคือด่างของต่อ คิดต่อเจ้าคือด่างของต่อ คิดต่อเจือพึ่งต่อดังสิบคนมานั่งแหนแสนคนมานั่งเฝ้าบ่บานเงาเจ้ามาเหลื่อม แม่นบ่นางเอ้ย แม่นบ่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ่ย โอ เอาหานี้คิดฮอดสู่ผู้อยู่ทางไกล หัวใจหักวางเวทางซ้าย นับแต่อยู่ไกลน้องท้องปอนใจเหนียว นับแต่อยู่ไกลน้องท้องปอนนอนเดียวใจก็ยังเกี่ยวฝันฝันเกี่ยวเหนียวนำ อุกอังเอา อุกอังเอาดินดันล้นหา อุกอังเอาดินดันฝันหา อาลัยคิดหำฮ้อนนอนกิ่ง วันเอียงคอย วันเอียงคอย วันเอียงคอยสันดอยวอยวิ่ง แค่นิ่งฮอดอีน้องมองไม่เมื่อยมาโนมนา อุกอังอา ดิ้นดันฝันหา อาลัยคิดฮ่ำฮ้อนนอนกลิ้ง วันเอียงคอยสันดอยวอยวิ่ง คะนิ่งฮอดอีน้อง หมองไหม้เมื่อยมาโน สั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้ย